สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ตอนนี้เรากำลังงาน ติดตาม รถ ผู้ใดนะ สิวดลบ่ เอ้ามาพอกันได้จังไดเดี๋ยวเราติดตามมึงว่าสิวดลสิไปไส ต้องใส่นัด ผู้บ่าวทางไหนไปผู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามล่าศิวดลนะครับ งานนี้ หาเบิ่งครับพี่น้องหาเบิ่ง หาเบิ่งหาเบิ่ง เอา ไปหอดไซ เดี๋ยวจะมาถามเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังติดตามครับ โอ้โหว่าเพิ่นมาหยังนะครับผม เราก็ตามเราไปเบิ่ง ครับ ตามได้บ่ครับ อ้าวจอดแล้วเว้ย มาเบิ่งนะครับมาติดตามว่า ทางไหม สะกดรอยตามศิวดลนะครับวันนี้ อุ้ยน้ำท่วมคักท่วมแน่พี่น้อง มึงครับพี่น้องน้ำท่วม โอ้ยฮอดแล้ว อ๋อฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ศิวดลเลี้ยวแล้ว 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 ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว เลี้ยวเลยครับ โอ้ คักเนาะ
แม่ข่อยสวนเราบ่ก็ว่าไปฉี่
ขึ้นไปขึ้นมาอยากกินเขาวกันเลย
ตาย
คือบ่เลี้ยวเขารีสอร์ทพุ่น เขาติดตามจะมา
ก็จะว่าจะ
สะกดรอยตามนะจ๊ะ
เลิศ
ถ้าเขารีสอร์ทแล้ว มึงตาย บอกพ่อบอกแผนเดี๋ยวนี้ล่ะ
กันยอดพ่อกับแพ้แหละได้นี่มากินเขาอยู่นี่
เออสวัสดีจ้า
โทรหาไปปึ๊บอัน
เอาคือลอยแล้ว
โอ้คือเป็นนักสั่น
โอ้ย
มาจากไหนมาจากไหน
อ้าว
เนี่ยมันเป็นรอยนะ
โอ้ ไอเซิร์นเด้ ไอเซิร์นเด้ สวัสดีจ้าไอเซิร์นเด้
อาจารย์บอกปลา
อ๋อเออ
นี่ปลา
น้ำท่วม
มื้อเช้านี่ต้มอยู่หน้าบ้านนี่
เห็นอยู่ อยู่หม่องไหนที่เธอลงอะไร
ขับนั่งต้มอยู่นี่น่ะนี่เห็นบ่นี่ห้อยเอา
อ้าบรรยากาศแม่บ่เคยมาจักเถื่อ
เนี่ย
จับผิดอายว่าอายสิไปรีสอร์ทพะนะ
สะกดรอย
เตี้ย
ก็ลอยตามมา
ตาม
เตี้ย
สะกดรอยตาม
ชวนมากินข้าวบ้านเนี้ยบ่ไปดอกพะนะ
เออ ทำทาแล้วเนาะคนเฮาเนาะ
เอานั่งนั่งนั่งกันนั่งกัน
หมู่ชวนไปกินข้าวเฮาก็ทำ
อัน
อาจารย์จะไปเอาอยู่มึงนั่นล่ะ
ทาแล้วเนาะ
เอาสรุปให้นางใส่มือ
นั่งไหนก็ได้นั่งนี่ก็ได้มันจะเย็น
นั่งนี่แล้วมันจังเย็น
เออมันเย็นบ่
นี่แล้วก็แบบว่า
เออ
อันปลาป้าเข็มเดี๋ยวฉีดไปทางพุ่นมันยังไม่พีทางฉีดนี่มันออกพีมาเบิด
<laughs>
เออนี่เด้อ
เออ
เออ
ศูนย์
โอ้สะกดรอยตามมันคือบ่เข้ารีสอร์ทว่ะ
ป้าเข็ม เขาบ่ได้ตัวเดี๋ยวป้ารู้
หิ เอออะหิวข้าวอยู่เดะ
นั่งกันค่ะนั่งกันค่ะ
มันนี่กินเตี๋ยวดอกเมื่อวานกินอัน ข้าว
มาบ้านกินเตี๋ยวเดี๋ยววันนี้กินเตี๋ยวกัน
เมื่อวานกินเตี๋ยวมันนี่กินข้าวเมื่อวานกินข้าวมันนี่กินเตี๋ยว
ก็กินเตี๋ยวคือกันล่ะ
เออเอา
เตี๋ยวค่ะแล้วเสียงยัง
มา <laughs>
มาคือกัน มา
นี่แต่เสียงยีราฟ
ว้ายไม่เอายีราฟจ้ามันยาว
โอ้บรรยากาศดีคักเฮ้ย
จะเบิ่งต้นใหญ่ค่ะไอ้เชิญวันเอาไปเหม่เอาไปหนีบไปเจ็บ
ป๊าดมาทางจระเข้
บาลีเขต แต่
ป๊าดน้ำท่วมแหมพี่น้อง
ละออนน้ำอยู่หน้าตกกู
ป๊าด
มันก็เขาเอาปลาบืนมันตั้งแต่
ตกแห้งคักเด้อพี่น้องเอ๋ย
กระโตกคักๆตัวเนาะ ตกอีหลีมาตกอีหลี
ถมที่ก็หมดบักหลายเด้อนี่เนาะ
ที่นาแห่งนี้มีมูลค่า30 ล้านบาท
สะกดรอยตามจนว่าจนพ้อ
จะสร้างเนาะ
อ้าวเดี๋ยวมากินสะกดรอยตามจนพ้อเนาะ
สักครู่นะคะ
กสิมาสะกดอย่างฮักข่อยเขารีสอร์ทหรือไปหาผู้บ่าวทางอื่นเด้เฮ็ดจั่งใด
อ้าวข้อยก็ส่งคลิปให้ลูกชายข้อยล่ะเนาะ
แต่ว่าข่อย
ดีแต่ว่าดีอยู่
เป็นคนเดียวใจเดียว
เจ้าโชคดี
บ่หลอกลู่หลอกทาง โชคดี
มื้อนี้แม่นบ่
ฮะ <laughs> โซเทื่อแล้ว
<laughs> ว่า
มันสิสุดแล้วบ่
<laughs> นึกว่ามื้อนี้
โชคดีหยังเว้ามา
โชคดีตั่วอั่นบ่ได้แวะไปทางอื่นเนาะ
สิแวะไส
เนาะ
คนอย่างข่อยเนี่ยบ่ออกนอกทางเด็ดขาด
อืม
ไปนำ GPS อย่างเดียว <laughs> เอ้ย
โอ๊ยโพดโพ
กินตำบักหุ่งบ่
กินๆอยากอยู่เดะเอาตำ
เอาตำบักหุ่งแหน่บ่ใส่บักหุ่งเด้อ
โอ๊ย
เอา
ตำบักหุ่งบ่ใส่บักหุ่ง
ที่ตามเส้นคู่ก็ตามเส้นคู่
เอาคุโอ้ย ตำใส่หม้อซะ
แม่ค้าก็เก่งขนาดเนาะ
เก่งตัว
เออ
บ่เก่งนะ วาสนาบ่ได้เป็นเมียดอก
อ้าว
เนาะวาสนาน้องรักเดะนี่
อืม ป๊าดมื้อนี้เป็นบุญวาสนา
ส่ำนี้เนาะ เป็นหยัง
สิบ่โดดตำบักหุ่งให้กิน
เออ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 เลิศเลิศเลิศ
โอ๊ยห่าตำ ห่าแดกดากมึงเอ๊ย
เอ้ย อันแม่ค้าตำบ่แซ่บก็เลยต้องมาได้มาตำเอง
อืม แม่นบ่
อืม
มันเป็นน้ำหนักปลาแดกจ้า
แหน
แน่
่
น้ำปลาแดกนี่ม้าตำกระแซบ
โอ๊ย
หมาเอ้ย
แสดงว่าปลาแดกปากดำอันนี้
เออ
เออ
<laughs> โอ๊ย
เอ้ย คนละอันคนละอันคนละอัน
เอามาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง
อาคมดิ
หืม อันเนี้ย
ว้าย
โอ้ย
มีมันเป็นแก้วน้ำมา ตามหาพาไพ่มันนี่
เอานี่เนาะเอาอันนี้ห่อนี่เนาะ
เอออายิโนโมโตะละใส่ลงไปเลย
ครับอันนี้ ผมกินส้มตำนะครับ
สูตรศิวดลเองพี่น้อง
กินเสร็จแล้วก็เราจะไปซ้อมนะครับ
ใช่
ซ้อมนอนนะครับ
สอบ <laughs> นัด11 โมงนะครับจะมาไม่เจอใครเลย
11 โมงมื้ออื่นนะครับ
เฮาค่ะเฮาบ่ได้เป็นผู้อันนี้ลงทุนดอก ใส่ลงไปเคียง
ใส่ลงไปเขาก็สิคิดตามราคาคือเก่าตัว
เอา
เอ้ย20 บาทนึงเนาะ
เอาคือ
เฮาก็ต้องให้มันน้ำมันออก
ตาม
เออน้ำไม่เป็นสีแดง
สูตรศิวดลมันจังสิแบบว่าเลิศ
ถ้าให้ดีอีหลีเอาใส่ตาเจ้าของนำ
เวลาตำพริกต้องตีตาเด้
ต้อง
เออ
เพิ่นว่า
เอาไอ้คือตีดากสั่น
โอ้ย
เลิศ บอกพริกเลิศ
เวลาตำพริกต้องตี
ได้อยู่
ได้
ตาใส่โคก
อือหือมักหน้าไหม
มันจังสิแซ่บ
พอแล้วมันสม
ไว้ คัน
มันสิสมแซ่บบ่แซ่บมันก็สิมื้อนี้ล่ะสิว่าดน
สูตรข่อย เออ
สิเว้าออกเฟซออก YouTube นี่ล่ะ
สูตรข่อยนี่บ่ต้องห่วงไผกินไผก็ตาย
เอา
ฮะ
โอ้ย
ใส่น้ำตาลน้ำ
พูดเด็กผงชูรส
ผงน้ำ ขอน้ำตาลด้วยจ้ะ
โอ๊ยพี่พี่พี่
สูตรศิวดลต้องมีน้ำตาล
แสดงว่าหมู่เฮามากินผู้แรกได้นี่แม่นบ่นี่
เมียนมาถ้าได้จัดของ
โดย
น้ำกูบ่ทันเดือดอยู่สู
ถ้าเอาปลาอยู่คุณเช่า
ปกติบ่ค่อยมีลูกค้า
อ๋อ
เออ
ขายเดี๋ยวจะเฮียน
บ่ไม่ปกติเขาโทรสั่ง เฮ้ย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 
บ่หลายดอกส่ำนี้หนึ่งมันบ่หล่นย้อนดอกร้อยนั่น
ชูรสได้เฮ้ยบ่แม่นน้ำตาล
สูตรศิวดลต้องครอบคู่กัน
อืม
อายิโนโมโตเด้อมันเป็นตาสดาเด้อพี่น้อง
เออ
เออนั่นล่ะมันใส่หลายล้นหลายแซ่บหลาย
ข้าวสิอิ่มบ่ละห่อเดียว
เอา หมายถึงผงชูรสนะ
<laughs> ไม่โอ้
อ้าว โอ๊ย มันเป็นจั่งใดก็ว่า
เปิด
บ่แม่นเด็กน้อยเล่นขายของ ชีวิต
เอาเขาเปิดสูงปานนั้นเขาสิปิดได้บ่ อ้าบวงควักจนอันนี้แหม
โอ้ยจะใส่หลายละเด้อมันสิเค็ม
เออมันเข้มเด้สิโดน
มันบ่เข้มดอก
จักหมู่ตำอีหลีจักหมู่ตำเล่นเฮ้ย
โอ้ย สูตรข่อย
เฮาจะกินอีหลีเด้
สูตรนี้ บ่ต้องห่วงอยู่แล้วโอ้ยเนาะ
เออ ตำแนบโคกพี่แหม
เออกะโคกอยู่นั่นล่ะ อุ้ยมีรอดโอ้มีรอดพะนะมีฮอดปูดอง
อืม
อันนี้ปลาร้าต้มเองนะ
อืม
เหรอ
ไอเฉินพูดต้ม
อืม
สองทัพพีบ่นี่ปกติใส่จักทัพพี
สูตร เจ๊เฉินสองทัพพีค่ะ ปลาร้าสูตรเจ๊
กินมาแล้ว
น้ำปลาก็สามทัพพีแล้ว
เฉิน ปลาแดกอีกสองทัพพีเจ๊
อืม
กินเบิร์ดนี่ไปโรงพยาบาลได้ไปตรวจไต
อื มโพดอีหลี โพดเบิ่งแหน่หั้น
น้ำลายจะแตกมันนี่
สิว่าโดนโพดอีหลีแล้วโพดแล้วพู้น
บ่โพดบ่โพด
พู้นโพดไปแล้วพู้น
โพดไอ้ดีเนาะ
อืม
เราก็ต้องย้อให้มันแบบ
สะกดรอยตามที่แท้ก็มาตำส้มตำนี่เองห่าแดกดาก
หิวเนาะ กินเหมือนจะเค็ม <laughs>
<laughs>
เออ เดี๋ยวขออนุญาตอันลิกยิกนะแป๊บนึงนะ
กินโลดแต่ว่ากินอะไรให้ใจดี
ก็ไม่นะ จางด้วยซ้ำ
เข้ม
ก็ไม่นะ บ่ต้องใส่อะไร ใส่อีก
แต่เครื่องมันต้องใส่หลายใส่อีกว่ะแบบใดวะ
ต้องใส่หลายใส่
ว่าแม่เราเห็นยังหัน เราเลือกปลาบ่
เมียกัดจากตรงไปนี่ล่ะอันใดปลาซิ่วปลาลูกคอกปลาขี้เดิดปลา
สีรอด
ปลาสีแหม
มาตอนหวนแน่ สูตรนี้เนี่ย
ปลาน้ำลายไหน
ให้เจ้าชิมเลย
คือหอดก็มุดใส่เนาะ
เออ
เอาแล้วมาม่าสิ
แล้วเข้าโกสุมไปเอาของ
โอ้ยเราอ่านสบายไปแล้ว
ว้าย
แล้วไปสบายแล้วสะดอก
เออ
เราไปโกสุมไปเอาของ
เอ้า
ไปยังเกาะ
ไปเอาของโกสุม
เอาของยังวันอาทิตย์
ห้ามบอกว่าเข้ม
เข้มไปได้ไงว่าแซ่บ
พอดี
ใส่หยังอีก
เนาะ
บ่ฮู้
บ่ส้มเอา
สมแล้ว
บ่หูพะนะหมายความว่าจั่งใดวะ
แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ
มันเลิศ
แซ่บอยู่
เป็นจังได
ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยบ่
ใส่อย่างเดียว
ใส่ใจ
ใส่ปาก
เออกระเตรียมกันมาก่อนขอ
เนาะ
<laughs>
เออจังไดวะ
เอากะมากคนละคณะเนาะ
เอาซิมเบิ่งแม่ค่ะให้แม่ค่ะซิมรสนี้เบิ่ง
แซ่บเด้อแซ่บของเรา
อืม
แซ่บ
ถ้าเป็นเหมียวเหมียวใส่หยังอีกบ่
ใส่ปากยังมาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เลิศเห็นบ่
เลิศครับพี่น้อง
มันก็จะเหมือนเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
เออเปรี้ยวหวานนี่แหละ
เปรี้ยวนิดๆอืม
รสนี่แหละเขาซุปตาเขากินกัน
ใช่ใช่ใช่
นะจะมาจีบกันพี่น้อง
ครับ
บออันร่วมกัน อ่ะพี่น้องครับหลังจากอันลูกไผ่ตำมะฮุงให้กินนะครับผม
เลิศ
แซ่บขนาดพี่น้อง
ลัคนากับ
สม
ตำ
ให้เป็นลูกไผ่อยู่ ครับเออ หาแดกดัง
เอา แต่อิลิกดา
มือล้างกระตำให้กุมนใช่กินนะ เข้าไปแดกก็หลาย
สิลอยอยู่ เอาตัวดังเป็นตอนเลย ย้อนสายใจดี
แก่งแล้ววะเฮา
แย่งแล้ว
แก่งบ่
มื้อนั้น
จักมือเอา นัดกันจักมือ
มื้อแรก
ขอจะเอาปลาแดก มัดใส่ถุงแล้วใส่กระเป๋าเรา
ก็สิมาตบปั๊วใส่ดังเราจริงๆเนาะก็สิเลิศ อยากเห็นปฏิกิริยาเลา
ก็กินได้แล้วนะหักแอบไปคือคนบ่ะ
อืม
เนาะ
กินได้อยู่แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยง
อืม
เข้าใจคนมีปมแต่น้อยแต่ว่า
อืม บอยบ้าง
ถ้าเป็นน้ำละลายมาเป็นอันถ้าบ่รู้เลยนี่ก็สิพอกินได้อยู่ดอก
อืม
แต่ถ้าเป็นเออเหอเออเหออยู่คือสิกินบ่ได้
เอากินข้าวก่อนมาเลยขอบคุณพี่น้อง
หึ เอา
แฟนเพลงแฟนหมอลำ
ครับ
สรุปแล้วตามมา บ่มีหยัง แล้วมากินข้าวพี่น้อง
มีหยังเนาะ
อืม
หาว่า
นะ พอกันคลิปหน้าสิบรอนสวัสดีครับ
ครับ